กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เมื่อกี้เรานั่งอยู่ใต้สะพานนะฮะพี่พี่ เอฟ ซี น้ำมันตื้นนะฮะเล่นไม่จุใจเนาะพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะพาไปหัวแก่งนะฮะ เราจะเดินไปหัวแก่งนะฮะตรงนี้ก็หญ้าจะรกหน่อยนะครับผม นี่ฮะ
มอสบ่ฮอดตีนเหรอ
ด้านนู้นนะครับผม ร้อนดิ นี่นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น อ่าที่นั่งนะครับผม จุดชมวิวนะฮะด้านล่างนะครับผม ดูนะส่องไปนะฮะด้านล่าง ถ้าน้ำขึ้นนะฮะมันจะสวยกว่านี้นะพี่พี เอฟ ซี นะครับ จะสวยมากเลยนะครับสวยสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวเราจะนั่งเล่นกันตรงหัวแก่งนะพี่พี เอฟ ซี เมื่อวานเข้ามาปั้นแก่งนะฮะ น้ำมันก็เลยลดนะครับผม นี่ฮะหัวแก่งก็จะเป็นคลองแบบนี้เลย นะพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะเล่นกันตรงร่องหินตรงนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะพี่พี เอฟ ซี มันจะปลอดภัยกว่ากันนะฮะ นี่พี่พี เอฟ ซี ตรงนี้นะฮะมันจะ ลึกกว่าตรงนู้นนะครับผมโดนเลย
ลงไม่ได้ ต้องค่อยๆลงเพราะว่า กลัว นี่ลึกจริงๆนะมอสตรงนี้นะลงมาดิ มอสลงมาตรงนี้ดิ มอส มอสลงมาตรงนี้ดิลึกๆเขาลงเขาไม่ถึง แม่มานี่ก่อนอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ก็จะได้ลงว่าทำไม
มีหอยขมด้วยนะพี่พี เอฟ ซี ว้าย
นี่ โอ้ โอ้ สนุกนะพี่พี เอฟ ซี นี่ภูอย่าไปกลัว กลัว น้ำเหมือนน้ำมีเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปจะไปไหน เสียงเขาไม่มีเลยเฮ้ยนี่ไงปลาตาย ข้างหน้าเรามีที่ไหนนะ ตัวนี้
ขุ่นเลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ของจะไปแก้มันขึ้นทำไมเล่า นี่นะครับตรงนี้น่าจะเป็นโขดหินใหญ่นะพี่พี่ เอฟ ซี ถ้าน้ำขึ้นนะครับ ตรงนี้เราจะกระโดดได้นะครับผม
ไปร้อนจีนร้อนจีนร้อนจีน
แบบนี้นะ
ไปแล้วนะร้อนจีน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 
นี่นะครับพี่พี่ เอฟ ซี นี่ฮะถ้าน้ำขึ้นนะครับ ตรงนี้จะ ไม่มีเลยนะฮะ แบบนี้จะไม่มีเลยนะครับ เราก็มานั่งร่มตรงนี้ได้นะฮะ แต่ตรงนี้นะครับ ใบไผ่นะครับ มันเยอะนะพี่พี่ เอฟ ซี มันก็เลยแบบ เอ่อ เวลาเราเล่นเราอะไรนะฮะมันจะขุ่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำ น้ำมันลงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเดิน ลงข้างล่างนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะถ้าน้ำขึ้นนะโขดหินตรงนี้จะไม่เห็นเลยนะครับผม และพวกใบไม้ใบหญ้านะครับ ก็จะไปตามแหล่งน้ำนะครับ ทางนั้นเลยนะฮะ อันนี้ก็ มัน มีต้นไผ่ต้นก้ามปูนะครับ ต้น ไผ่สองฝั่งเลยนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมต้นไผ่เยอะมากนะพี่พี เอฟ ซี มันก็เลยมีแต่ใบไผ่เนาะ นะมันจะ ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะฮะ เวลาน้ำลง จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าน้ำขึ้นนะครับ จะสวยมากเลยนะพี่พี เอฟ ซี เพราะว่ามันไม่ไม่มีใบไผ่ ให้เห็นนะครับผมมันลอยไปตามน้ำหมดนะฮะ นะฮะ ก็จะลงข้างล่างกันแล้วนะครับผม ตัวทำไรอ่ะ พี่พี่ตีตีนพองนะครับผม อ่า เดินมาตรงนี้นี่แบบหินร้อนมากเลยนะครับ ทอดไข่ได้อะพี่พี่ซี ครับว่าไข่ไม่ต้องมีสุกเลยนะฮะ แล้วก็เดินลงมาเล่นแบบ ล่มๆกันดีกว่านะ พี่พี่ เอฟ ซี ดูบรรยากาศนะ ใกล้ๆเลยอะ เสียงน้ำนะครับผมไหล ช้าๆนะครับผม เป็นอะไรที่แบบ perfect มากนะพี่พี่ซี เดี๋ยวจุ่มกล้องไปในน้ำนะครับผม <laughs> จุ่มไม่ได้แล้วครับคิดว่า GoPro แล้วครับ จะเป็นฝั่งนี้นะ โอเคนะครับพี่พี่ เอฟ ซี คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมขึ้น ไปดูข้างบนมาแล้วนะครับน้ำก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะพี่พี่ เอฟ ซี แต่
โอ้ยมันจีน
มัน ใบไผ่มันเยอะนะฮะมัน ก็เลยดูแบบไม่น่านั้นเท่าไหร่นะครับผม ก็มาเล่นน้ำไหลๆแบบนี้ดีกว่านะ
พ่อจีนหาก็ได้ไร
ยอดผักหนามนะครับผม <laughs> เคยเก็บมานะครับพี่พี่ เอฟ ซี อ่ะแล้วครับผมคลิปนี้นะครับฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
มีคนแก่
แล้วก็ นะ
ไหน
ช่วย พี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมดันช่องมอมอ ชาแนล ให้สู่ สองพัน sub ไปไวนะพี่พี่ เอฟ ซี เราก็สามารถสร้างรายได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเราได้พินแล้วนะครับผม
แก่แล้วเฮ้ย
พินเดี๋ยวผมจะกลับไปกำแพงนะครับวันนี้จะ มุ่งหน้าไปกำแพงเลยนะครับผมเพื่อไปเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ ขึ้นกรุงเทพขึ้นกรุงเทพไปส่งพี่นุ่นนะครับผมแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปส่ง พี่ชายที่ชลบุรีนะฮะ พี่ เอฟ ซี เราก็จะ น่าจะถึงกำแพงพรุ่งนี้เช้านะครับผม จะฝากพี่พี เอฟ ซี ติดตามรับชมตอนต่อไปด้วยนะฮะ การเดินทางของเรานะครับผมจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ กี่นาทีนะครับผมกี่วินาทีนะฮะพี่พี เอฟ ซี คอยติดตามรับชมกันนะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผม